สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆมื้อนี้มากิน MK นำพวกยายส้มนะจ้า วันนี้วันเกิดลูกไผ่ลูกไผ่พามากิน MK จ้า มาเด้อพี่น้องมาซดนำกันแซ่บๆจ้า อันนี้ อันนี้มีหยกด้วยจ้าพี่น้อง ผัดคะน้าน้ำมันหอยจ้า
หมูกรอบ หมูกรอบก็เป็ดครับ
อันนี้หมูกรอบ กับเป็ดเด้อจ้าพี่น้อง คนกินบ่เห็นหน้าคือเก่าล่ะจ้าพี่ๆเพื่อนๆ
อะไรเนี่ย เต้าหู้
เต้าหู้ เอาเต้าหู้ใส่ให้แม่นำลูก เต้าหู้ยี้
เห็ดหูหนู
เอาเห็ดหูหนูใส่น้ำ
ไอ้นี่นะมันจังหวานน้ำซุป
ข้าวโพดอ่อน อ่ะ
อืม
บ่มีหยก
มาเขาแซ่บเหมือนกันเลย
มาเด้อจ้าพี่น้องมาซดนำกันแซ่บๆจ้า
ไอ้ส่วนข้าวกาวกินไม่กินมาแบบ
<laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า มาซด MK นำกัน ฮ้อนๆเด้อจ้า
นี่เป็ดอ่ะเนี่ย
แม่นลูกแม่น